สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับส่องสายไปเล่เนาะ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับ ตามมันมาเนี่ย แนวกิน บ้านๆครับ แสบเพื่อเอาเนาะกินผักกินยาคือเก่าเหมือนเดิมครับ นี่ก็ได้เมนูบ้านๆนะครับป่นปลาได้ปลาคอมาครับ ใส่เบ็ดมื้อเช้าหลังหนึ่ง เพราะว่าใส่ถือก็เราต้นแคมครับ มันไปเสียบไว้สิ เก็บผักเก็บหยัง ตั้งไฟดังหยังไว้ ก่อนนะครับเนาะ เขือต้นเก้าต้นเดิมนี่แหล้ว ลวกผักเอาซ้ำพ่อกินครับผักได้หลายอย่าง โอเคนะ เก็บผักกัน นะครับ พาไปดูปลา เดี๋ยวปลาคั่วครับ ไฟเรียบร้อยแล้ว ผักพร้อมแล้ว อย่าว่าเด้อหลุด เนี่ย จนที่ตายแล้วครับ ไงอยู่ดิ ผักเขาหลากหลายเหมือนเดิมครับ มีงูเงี้ยว งูเงี้ยวว่าบวบงู อีกกันนึงกะ ป้องป้องไปโอ้ตุ่มเลยปะ เขือ ดอกแค่ครับ ดอกแค่แต่ว่าแค่ ครับบวบ ถ้าเกษตรครับ ผักเขาเตรียมแล้วไปใส่ป่น ไม่ได้กินหอยวันโดนครับกะเด้ ป่นปลาคอนะ มันปลาดุกกินเรื่อยครับ ไม่ได้ที่หรอก ว่า เคแหละเด้ พริกแดงบ่มีครับไม่ต้องถามหา ความจริงป่นปลาคอ เปลี่ยนรสชาติจักหน่อยหน่อยครับลวกผัก เรียบร้อย โอเคครับเปื่อยละ อืมลงเลยเนาะ บ่ขวมบ่เนาะ โอเคครับ ข้างต่อแล้ว ไม่นาน เกินรอ นะครับ เรียบร้อย นี่ ใส่ลงไป เอาแนะนำบ่ ต้องบอกกูดอกเฮ็ดรถมึง
ไม่มีได้การนะ ผมร้อนใจ เป็นขาดจากยุ้มล
งัดลงไปครับ ใช้การลวดขีบมึงเลย เซลเซ เรียบร้อย โอ้ยเข้าไป
เล่นเกมบ่ใจ ข่าววี
เช เสร็จ นี่ครับ ผู้มักเนาะ นะครับเรียบร้อยแล้ว หาปุ๋ยมา สวยมัน บอกเลยครับแซ่บ ใส่ปลา หอมคือบ่เคยกินจักเทียเนี่ยใส่ปลา หมัก ผักไหลายย่างครับ เดี๋ยวรอให้มันเย็นๆข้างในกัน มามาครับมา แซ่บๆมื้อนี้ ที่เก่าที่เดิม ห่อนคักห่อนเนี่ย นี่บ่เขาพายุฤดูร้อนว่าซั่น วันที่สาม กลับหม่องมื้อนี้ อ้าวโดดไหม อืม อืม ฮ้อน ผักหลายแนวครับ กินอ่างคนอีกแล้ว เมื่อไหร่ อืม อ่างคนก็จะเห็นเห็น อืม รสเท่านั้น ไปโดดงัดเข้าไป อาบน้ำ กินแล้วก็อาบน้ำซ้ำอาบน้ำนี่เปียกไอเดียอยู่ เกินครับ ไข่ต้มป่นปลา ลวกผัก คิดจ้างหยอกอากาศมันร้อนนี่ นี่แหละตัวเสียกันเลย เออ เออ หอนทอนมือแบบที่เนี่ย หาทางอื่นเลยพักไว้ก่อน น้ำมัน เด้อแซ่บ แข็งไหม เด้อครับ
โอ้
โอ้ยยัง
แซ่บบ่อย
ไม่แซ่บบ่กินนะ
สนับสนุนให้พี่น้องสุขภาพดีทั่วหน้า ร่างกายแข็งแรง
ตรงนี้เย็นสุดแล้วมันบ่ปุ๋ย
และเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องชาวไทยต่อสู้
มื้อแลงก็มานอนอยู่นี่ฮะ
โรคโควิดนำกันเด้อพี่น้อง
ยุ่งเลยหาม
สนใจ
ยังอยู่บ่
อิหยัง
ยังคิดว่า ยังจักหน่อยอยู่บ่ นอนป่าบ่อนมันเหี้ยไก่ก็เลย นี่เขาเอิ้นว่าจอบป่าของแท้ ครับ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 